สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ YLG Go Night นะคะ ประจำภาคค่ำของวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ เหลืออีก สอง วันให้เทรดกันนะคะ แนวโน้มทองคำในคืนนี้จะเป็นอย่างไร พร้อมปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะ หลายๆคนเนี่ยคงจะตกอกตกใจเล็กน้อย เพราะว่าทองคำนะคะร่วงลงค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ ราวๆ ยี่สิบ กว่าเหรียญได้จากเมื่อวานนี้นะคะ โดยปัจจัยกดดันมาจากแรง Take Profit ค่ะ หลังจากเฟดมีการเปิดเผยนะคะ ผลการประชุมไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวมาดูสรุปประชุมเฟดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ต้องติดตามในคืนนี้ พร้อมแผนการเทรดในวันนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน YLG ด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ใครมีคำถามสอบถามทิ้งไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ในท้ายรายการนะคะ ถ้ามาดูสไลด์แรกนะคะ จะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้นะคะปาไฮไลท์ในกรอบสีน้ำเงินนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยมีการเหวี่ยงสลับค่ะ ทั้งขึ้นขึ้นทั้งขึ้นแล้วก็ลงด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ขึ้นไปทำ high ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ เมื่อคืนนี้เลยนะคะ ก่อนทราบผลการประชุมเฟดนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ พอทราบผลการประชุมเฟดทองคำก็มีการทิ้งตัวลงมาเลยนะคะ มาแตะโลนะคะ วันนี้ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ด เนี่ยแหละค่ะ เป็นโลของสัปดาห์นี้ที่พยายามย้ำหลายรอบแล้ว นับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็มีการ test มาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มา test อีกสองครั้งในช่วง หลังจากนั้นนะคะ ก็รวมถึงวันนี้ด้วยนะคะ หลังทราบผลการประชุมเฟดจะเห็นว่าทองคำถูกกดดันค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ทำให้ทองคำถูกขาย เป็นเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นนะคะ ถ้ามาดูตัวดอลลาร์ จะเห็นได้ว่าดอลลาร์เนี่ยค่ะ ในวันที่ สิบหก นะคะ มีการขยับขึ้นไปค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งไป test high นะคะ หลังทราบผลการประชุมเฟดก็คือ high วันนี้เลยนะคะ ไว้ที่ เก้าสิบสามจุดห้าแปด นะคะ ก่อนที่จะมีการลดช่วงบวกลงมานะคะ เริ่ม มีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อย เลยทำให้ทองคำเนี่ยค่ะ มีการ rebound ขึ้นในช่วงของวันนี้ด้วยนะคะ แต่การ rebound ก็ยังไม่ไกล เพราะว่าโดยรวมเนี่ยดอลลาร์ก็ยังสามารถยืนเหนือ เก้าสิบสาม จุดได้นะคะ การอ่อนตัวลงมาก็ยังไม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องจับตาดอลลาร์ต่อไปเพื่อชี้นำทองคำเพิ่มเติมนะคะ เพราะจะเห็นได้ว่าอย่างที่เราบอกกันมาตลอด เพราะว่าดอลลาร์ค่อนข้างที่จะมี impact กับทองคำมากๆนะคะ correlation ผกผันกันแบบตรงกันข้ามแบบแข็งแกร่ง ถ้าดอลลาร์แข็งทองร่วง ถ้าดอลลาร์อ่อนทองขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูดอลลาร์ต่อไปค่ะ ว่าจะร่วงต่อหรือว่าจะกลับมาแข็งนะคะ ซึ่งอาจจะกระทบความเคลื่อนไหวของทองได้ แล้วก็คืนนี้เนี่ยจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายตัวที่ต้องติดตามก็อาจจะกระทบกับดอลลาร์ได้นะคะ มาย้อนให้ดู รายงานการประชุมเฟดดีกว่านะคะ จะสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะคะ ก็จะมีสิ่งสำคัญที่น่าสนใจก็คือ dot plot dot plot เนี่ยคือการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยสหรัฐจากเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ หลายๆคนเอามาพลอตในกราฟเดียวกัน จะเห็นได้ว่า median นะคะของปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็คือคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยค่ะจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ median อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือค่ากลางนะคะ แต่ตอนณปัจจุบันดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มดอกเบี้ยตรงนี้คงยาวๆเลยค่ะ สาม ปีนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเอ่อคงยาวๆ สาม ปีใช่ค่ะ ก็ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ median ส่วนใหญ่ยังคงไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะคงไว้ที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดหนึ่งท่านค่ะ คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็มีเพียงท่านเดียวเองค่ะ โดยรวมเนี่ยถือว่ายังมองว่าแนวโน้มดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยต้องอยู่ในระดับต่ำต่อไปเพื่อช่วยฟื้นเศรษฐกิจนะ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มีเจ้าหน้าที่เพียง สี่ ท่านเท่านั้นเนี่ยค่ะจุดสี่จุด สี่ คนเองที่มองว่าเฟดควรจะขึ้นดอกเบี้ย แต่โดยรวมเนี่ยแม้ว่า สี่ คนนี้จะ สนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ย แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยน median ให้ขยับขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดว่าจะคงไว้ที่ระดับต่ำในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยรวมเนี่ย long term นะคะคาดการ median ไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เปลี่ยนแปลงจากการ จากผลการประชุมเดือน June ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ dot plot มองว่าเฟดจะตรึงดอกเบี้ยยาวๆเลยค่ะ ตรงนี้เลยทำให้ทองคำเนี่ยร่วงลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัด แรง take profit ก็ยังไม่ได้มากนะ แต่ก็มีแรง take profit จากตรงนี้เป็นจุดสำคัญ จุดสำคัญที่ทำให้ทองคำถูกขาย เเพราะว่าเฟดเนี่ยแหละค่ะ มีการเปิดเผยรายงาน Economic Projection หรือว่ารายงานคาดการณ์เศรษฐกิจของเฟดนะคะ ถ้ามาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นบรรทัดแรกเนี่ยจะเป็น real จี ดี พี จี ดี พี ก็คือการขยายตัวของเศรษฐกิจ หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของสหรัฐนะคะ ตรงนี้เนี่ย ตรง ช่องแรกเป็น ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ช่องที่ สอง เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เรียงตามมาเลยนะคะ โอเค จี ดี พี เนี่ย June Projection ก็คือคาดการณ์ครั้งที่แล้ว เขาคาดว่าจะลบหนักค่ะ ลบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้ แต่ล่าสุดเดือน September ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เขามีการเปิดเผยคาดการณ์เนี่ยแหละค่ะ คาดกันว่าจะติดลบน้อยลงมาค่ะ เหลือลบ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แสดงว่าเฟดมองบวกกับเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้ ค่าเศรษฐกิจจะฟื้นนะคะ แล้วก็เราเราพูดถึงปีนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ค่อยไปพูดถึงปีหน้า ส่วนตัว unemployment rate หรือว่าอัตราการว่างงานนะคะ เฟดคาดการณ์ว่าจะมีอัตราการว่างงานหรือว่าคนตกงานเนี่ยลดลง แสดงว่ามองบวกกับตลาดแรงงานสหรัฐเช่นกัน ตรงนี้ก็เลยกดดันทองค่ะหนุนดอลลาร์ สีเขียวๆนี่คืออส่งผลบวกกับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็กดดันทองนะคะ ต่อมาเป็นตัว พี ซี อี inflation ก็คือคาดการเงินเฟ้อนะคะ ก็มองบวกเช่นกัน คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยเงินเฟ้อจะเพิ่มนะคะ ส่วน Core พี ซี อี ก็คาดการบวกเช่นกันนะคะ ในขณะที่ปีหน้าเนี่ยเฟดมองว่าปีหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คาดการณ์ว่า จี ดี พี เนี่ยจะมีการ ขยายตัวในอัตราชะลอตัวลงจากปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองระยะยาวเฟดยังคาดการณ์ จี ดี พี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เนี่ยคาดการณ์ว่าจะ drop ลงมานะคะ แต่อย่างไรก็ตาม unemployment rate หรือว่าอัตราการว่างงานปีปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยยังมองว่าคนตกงานจะต่ำลงค่ะ ก็ยังมองมองบวกกับตลาดแรงงานสหรัฐอยู่ ส่วนพวก inflation หรือว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมองบวกทั้งปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปด้วยค่ะ โดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าสีเขียวมากกว่าสีแดงนะคะ สีเขียวแสดงว่ามองบวกกับเศรษฐกิจสหรัฐ ก็เลยเป็นปัจจัยทำให้ดอลลาร์แข็งทองจึงร่วงลงมาค่ะ รายงาน Economic Projection เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองร่วงลงนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องจับตาต่อไปก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะ เป็นไปในทิศทางใดก็ต้องติดตามทั้งการระบาดของโควิด รวมทั้งวัคซีนที่จะเข้ามาด้วยนะคะ รวมทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจจากเฟดแล้วก็จากสภาคองเกรส หรือรัฐบาลสหรัฐ ว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงพอหรือเปล่า ถ้าแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสภาคองเกรสเนี่ยยังคงช้าอยู่ อาจจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นช้าก็ได้ เพราะตอนนี้ยังไม่มีการ launch ออกมาเลยนะคะสำหรับแผนเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ของสภาคองเกรส เพราะฉะนั้นต้องระวังการชะลอตัวของเศรษฐกิจด้วยนะคะ อาจจะมาถ้าถ้ามาค่อนข้างช้านะคะ โอเค จบไปแล้วกับผลสรุปของ เรื่องเฟดนะคะ มาที่เรื่องความตึงเครียดสหรัฐกับจีนบ้างณขณะนี้จะเห็นได้ว่าความตึงเครียดสหรัฐกับจีนเนี่ย ก็มีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ถือได้ว่ามากที่สุดในรอบหลายทศวรรษเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สหรัฐกับจีนขัดแขขัดแย้งกันในหลาย ๆ ประเด็น โดยเฉพาะประเด็นด้านเทคโนโลยีค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวออกมาด้วยว่าทรัมป์เนี่ยนะคะไม่พร้อมที่จะอนุมัติดีล TikTok นะคะ เขามองทรัมป์เนี่ยแหละค่ะมองว่าการ มองว่า ByteDance เนี่ยอาจจะถือหุ้นใหญ่ต่อนะคะ เนื่องด้วย ByteDance เนี่ยมีหุ้นบางส่วนอยู่ใน Oracle ค่ะ ดังนั้นทรัมป์เนี่ยจึงขอตรวจสอบพิจารณาดีลนี้ก่อนอย่างละเอียดนะคะ ก่อนที่จะมีการตัดสินใจลงนามอนุมัติการซื้อขายของ TikTok ให้ Oracle ในสหรัฐหรือหรือเปล่านะคะ โดยทรัมป์เนี่ยได้มีการขีดเส้นตายให้ ByteDance มีการสรุปข้อตกลงภายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็สรุปเลยแล้วกันนะคะ TikTok เนี่ยได้มีดีลกับ Oracle ไปแล้ว แต่ว่าทรัมป์เนี่ยยังไม่ยอมเซ็นไม่ยอมอนุมัติ เนื่องด้วยทรัมป์มองว่า ByteDance ของจีนเนี่ยก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน TikTok อยู่นะคะ เพราะว่า ตัว ตัว ByteDance เนี่ยมีหุ้นใน Oracle ดังนั้นความตึงเครียดก็จะยังคงอยู่ต่อเนื่องนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยจะใช้นโยบายสกัดกั้นสกัดขาจีนอย่างไรบ้างต่อจากนี้ เพราะว่าก็ใกล้การเลือกตั้งผู้นำสหรัฐเข้ามาแล้ว แล้วหนึ่งในนโยบายที่ทรัมป์ชอบนำมาใช้หาเสียงนะคะ ก็คือการสกัดขาจีนนั่นเองนะคะ เป็นการเรียกคะแนนความนิยมนะคะ เพราะว่าทรัมป์เนี่ยจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะของ เหล่าเหล่าบรรดาแนวคิด conservative นั่นเองนะคะ ถ้ายังมีความตึงเครียดต่อไปก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ มาดูตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องจับตาวันนี้นะคะหกโมง จะมีอีเวนต์ก็คือการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี นะคะคาดจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปตามคาดไม่น่าจะ impact กับตลาดมากนะคะ เพราะว่า ก็โดยรวมก็น่าจะมีการคงดอกเบี้ยไม่น่ามีอะไรมากนะ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีการส่งสัญญาณกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่าส่งสัญญาณที่จะดำเนินนโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบในอนาคต อาจจะต้องระวังค่าเงินปอนด์อ่อนค่าลงมานะคะ ถ้าเป็นไปแบบนั้นเนี่ยมีการส่งส่งทรายเกี่ยวกับดอกเบี้ยติดลบทางฝั่งอังกฤษเนี่ย ต้องระวังปอนด์ร่วง ต้องระวังทองร่วงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ติดตามด้วย หลังจากนั้นเนี่ยช่วงทุ่มครึ่งจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายตัวค่ะ เริ่มด้วยผลการสำรวจแนวโน้มธุรกิจจากเฟดฟิลาเดลเฟียนะคะคาดการไว้ที่ สิบห้า ครั้งก่อนอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง ให้ดูตัวเลขว่าจะออกมาดีหรือว่าแย่กว่าคาด ถ้าออกมาดีกว่าคาดจะกดทอง ถ้าออกมาแย่กว่าคาดหนุนทองนะคะ ส่วนตัวนี้ทุ่มครึ่งเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์หรือว่า jobless jobless claim นะคะ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งตำแหน่งนะคะ ก็ตรงนี้นะคะตัวเลขตัวนี้หมายถึงถ้าตัวเลขยิ่งมากจะบ่งชี้ว่าคนตกงานของ ชาวอเมริกันผู้ตกงานแล้วขอรับสวัสดิการเนี่ยมาก ถ้าตัวเลขมากแปลว่าเศรษฐกิจแย่ตลาดแรงงานแย่นะคะก็จะไปหนุนทอง แต่ถ้าตัวเลขต่ำๆค่ะยิ่งต่ำกว่า แปดแสน ด้วยเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยลบต่อทองได้นะคะก็ต้องจับตามเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะมีตัวเลขการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็ข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านถ้าออกมาดีนะคะก็จะกดทองถ้าออกมาแย่ก็จะหนุนทองเหมือนเช่นเคยแล้วก็ YLG จะมีการอัปเดตข่าวให้ทางหน้า Facebook ด้วยนะคะติดตามกันได้นะคะ จบไปแล้วนะคะใครมีคำถามอะไรไหมคะสำหรับปัจจัยพื้นฐานเดี๋ยวเราจะมาเข้าใน part ของปัจจัยทางเทคนิคนะคะ ขออนุญาต ดูไลฟ์เล็กน้อยนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมคะ สวัสดีนะคะคุณธัญพัฒน์นะคะ สวัสดีคุณอรวรรณค่ะสวัสดีคุณเมมาดีเมเมดีนะคะสวัสดีคุณ อัชรานะคะ ค่ะใครมีคำถามก็สอบถามได้นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคเชื่อว่าปัจจัยทางเทคนิคเป็นปัจจัยที่ทุกคนรอคอยนะคะจะเทรดคืนนี้อย่างไรดีนะคะเทรดต่อไปอย่างไรทองร่วงมาขนาดนี้นะคะน่าตกใจไหมคะทองร่วงมาขนาดนี้ ส่วนตัวมองว่ายังไม่น่าตกใจเพราะอะไรเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทองคำยังคงมีการเคลื่อนไหวในกรอบ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมอยู่เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยทองคำเนี่ยค่ะปรับฐานหรือว่าพักฐานมาตลอดในช่วงเดือน สิงหาแล้วก็กันยาที่ผ่านมาเลยนะคะเนี่ยไซด์เวย์มาตลอดสลับขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีให้เราทำกำไรระยะสั้นเล่นรอบไปได้เหมือนกันนะคะ มาย้อนดูกันดีกว่านะคะตรงนี้เนี่ย ที่เราย้ำกันไปว่าเป็นการ collective wave ในรูปแบบของ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมนะคะก็จะมี wave ย่อลงมาทำขา A B C D E นะคะ E กรณีจบไปแล้วที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะคะก็จะขึ้น wave ใหม่ขึ้น wave ใหม่เนี่ยก็จะมี wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะเอ่อตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูเล็กน้อยซูมชัดๆเลย โอเค โอเคค่ะ ก็ จัดระเบียบนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงาม โอเคค่ะ ก็ถ้ามาดูนะคะ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ขึ้น wave ใหม่ตรงนี้นะคะ เป็นกลุ่มก้อน wave ใหม่ที่ทำ ที่หลังจาก wave E จบไปแล้วนะคะ การขึ้น wave ใหม่เนี่ยก็จะมี wave ย่อยๆนะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ wave หนึ่งเนี่ยจบไปแล้วนะคะที่ยอดตรงนี้ แถวแถวหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ แล้วก็มีการลงทำลงมาทำ wave สอง ก็คือ ไอ ไอ นี่คือ wave สองนะคะ ตอนนี้เป็นการย่อค่ะ เป็นการย่อเพื่อเตรียมที่จะขึ้นต่อ แล้วย่อตรงไหนล่ะ น่าสนใจ ก็เลยมีการวัด Fibo expansion มาให้เพื่อวัด วัด Fibo extension มาให้เพื่อวัดการ expansion ของจุด C นะคะ wave สองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย A B C นะคะ C จบตรงไหนดีล่ะนะคะ C ก็จะประกอบไปด้วย ห้า wave ย่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าลองวัดดูจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้ากรณีที่ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า โซนนี้เนี่ยจะลงมา ทำอีกหนึ่งขา ซึ่งจะเป็นขาสุดท้ายของ wave สอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า ต้องระวังการอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะ การอ่อนตัวลงมาได้อีกเนี่ยกรณีถ้าหลุด หนึ่งเก้าสามหก หนึ่งเก้าสามหก ถึง หนึ่งเก้าสามสี่ จะเป็นแนวรับของแนวรับระยะสั้นๆ แนวรับแรกค่ะ ซึ่งเป็น low ของ week นี้ด้วยนะคะ มีการลงมา test หลายรอบมากๆค่ะ ประมาณ สามสี่ รอบได้เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ แนวนี้เลย หนึ่งเก้าสามหก เนี่ย ถ้าหลุดมีโอกาสที่จะลงมาได้อีกนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวตรงไหนที่น่าสนใจนะคะ ก็ ให้เป็น ตรงนี้ค่ะ เป็นกรอบ เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะคะ เป็นแนวรับกรอบสามเหลี่ยมจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะคะ ถ้าลองวัดดูจะอยู่แถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เพราะฉะนั้นให้ดูเลยไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า มีโอกาสไหลลงต่อ เอ่อถ้าหลุด หนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามหก ลงไป มีโอกาสลงไป test แถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า แนะนำทยอยซื้อแบ่งไม้ซื้อตามแนวรับค่ะ หนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามหก อาจจะเป็นจุดแรกที่แบ่งไม้ทยอยซื้อ แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยอาจจะถอยไปแถวๆใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ให้ได้มากที่สุดนะคะ ตัดขาดทุนเรา recommend ให้ถอยจุดซื้อไปเลยถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะคะ ค่อยไปดูว่า จะยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ไหวไหม คือถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เนี่ยจะไม่ดีแล้วในแง่ของ ในแง่ของ trend line นะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นแนวรับสำคัญเหมือนกัน ถ้าหลุดเส้นสีแดงตรงนี้ไปอะค่ะ มุมมองมันจะไม่ดี อาจจะมีโอกาสไหลไปแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันเก้า ร้อยสิบเก้า จะเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะ ได้ซื้อของที่ไม่ได้แพงมากนักนะคะ ก็เป็นจุดสำคัญจุดที่น่าเข้าซื้อเลยค่ะตรงนี้ แล้วเราให้ใช้จุด หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เป็นจุดตัดขาดทุนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เป็น low ของขา C ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ให้ stop loss ค่ะสำหรับคนถือทองเยอะๆนะคะ โอเค ส่วนแนวด้านบนนะคะ อย่างที่แนะนำไป หนึ่งเก้าสี่ห้า เป็นแนวสั้นๆนะคะ จะอยู่ เอ่อ เป็นยอดโซนนี้ค่ะ ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า ไปได้ จะ confirm การ rebound ต่อนะคะ confirm การ rebound ต่อ มีโอกาสที่จะ จบ wave สอง และขึ้น wave สาม ต่อนะคะ แนวต้านก็จะมีตามจุดต่างๆ แนวต้านแรกที่ให้ไว้จะเป็น high ของสัปดาห์นี้ แล้วก็ high ของเมื่อคืนเลย หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถ้าผ่านไม่ได้ recommend ให้ขายก่อนนะคะ ลดสถานะออกไปก่อนนะคะ แล้วค่อย แต่ถ้าเกิดผ่านได้ค่อยโฮต่อไปทำกำไรแถวโซนแนวต้านถัดไปค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีการ ถามเข้ามา คุณธัญพัฒน์บอกว่าชัดเจนครับ ขอบคุณนะคะ โอเค คาดการบวกหรือลบกับทองบอกได้ไหมคะ ตัวเลขคาดการมีทั้งบวกกับทองนะคะ ถ้าเท่าที่ดูก็อาจ ถ้าคาดการแบบนี้ แล้วทางเทคนิคยังให้น้ำหนักไปที่ sideway down ระยะสั้นๆเนี่ย ก็อาจจะย่อลงมาได้อีกนะคะ ก็อาจจะรอซื้อด้านล่างอย่างแนวที่แนะนำไปนะคะ แถวแถวโซน หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบสี่ สามสิบหก แบ่งไม้ซื้อสักเล็กน้อย อย่าซื้อเต็มพอร์ต อย่าซื้อเยอะค่ะ แล้วค่อยถอยไปอีกสัก สักหน่อยค่ะ แถวแถว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า พยายามซื้อใกล้ๆโซน ใกล้ๆกับเส้นสีแดงให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าย่อลงมาแถวแถวโซนนี้ค่ะ ก็น่าเข้าซื้อนะคะ แล้วเราให้ stop loss ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ค่ะ โอเค ผม L ไปแล้ว หนึ่งเก้า สี่สอง อ่า ถ้าลองไปแล้วที่ หนึ่งเก้าสี่สอง โอเคค่ะ ก็อืม ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย ก็อาจจะต้องรีบขายก่อน เพราะตอนนี้ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ใช่ไหมคะ ถ้ามีการ rebound เนี่ย ตอนนี้ หนึ่งเก้าสี่สอง ก็จริงๆก็อยู่แถวๆนี้เลยเนาะ เพิ่ง เพิ่งลองไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมีการ rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า ขายก่อนก็ได้นะคะ ยกเว้นว่าผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า เนี่ย ค่อยโฮต่อนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า สั้นๆเลย อาจจะย่อลงมาอีกขาหนึ่งนะคะ ควร short ไหมคะ ไม่ควรค่ะ คือมองว่า wave สองเนี่ยใกล้จบแล้ว อีกไม่ไกลเลย ไม่ เอ่อ ไม่ไกลเลย แล้วมีโอกาสขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองโอกาสในการขึ้นมากกว่านะคะ เอ่อ ตอนนี้เริ่มไหลลงใกล้แนวรับสำคัญแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นโซนนี้ใกล้กรอบสีแดงด้านล่าง ย่อซื้อน่าจะดีกว่านะคะ ในการ recommend ของเราของ YLG แนะนำย่อซื้อหรือว่าย่อลองนะคะ โอเคค่ะ คุณสรัญยูบอกว่าสวัสดีครับ ติดตามตลอดเลยครับ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ น่าจะชัดเจนนะคะ ก็ย้ำกันอีกที ดูการ rebound ก่อน ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า ไหม ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึงจะ confirm การฟื้นต่อ แต่ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า น่าจะย่อได้อีกนะคะ แล้วก็ค่อยรอซื้อด้านล่างดีกว่านะคะ พยายามซื้อใกล้เส้นแดงให้มากที่สุดก็ แถวแถวโซนแนวรับต่างๆที่ให้ไว้ค่ะ จะไม่ดีเลยถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสอง นะคะ ก็คือต้องยอมแหละ ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสอง จริงๆ จะไม่ใช่ก็จะจะเปลี่ยนมุมมองแล้วค่ะ การปรับฐานเนี่ย อาจจะเปลี่ยนรูปแบบจาก triangle อาจจะเป็น zigzag นะคะ zigzag จะลงได้ลึก ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสอง อาจจะเป็นแบบกรณี zigzag หรือว่าอาจจะเป็น complex ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูพัฒนาการของกราฟไป แต่ว่าตอนนี้ยังให้น้ำหนักไปที่การ collective wave แบบ triangle อยู่นะคะ โอเค ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ มีประมาณเท่านี้ขออนุญาตขายของสักเล็กน้อยนะคะ ใครมองว่าตอนนี้ทองแพงแล้วนะคะ ก็แนะนำโปรแกรมออมทองสำหรับ คนที่อยากเข้ามาเริ่มสะสม เริ่มเก็บทองคำมองว่าอนาคตเนี่ยไหนๆก็เฟดเนี่ยตรึงดอกเบี้ยยาวๆเลยค่ะ อย่างน้อยๆ สาม ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดอกเบี้ยต่ำๆแบบนี้ลงทุนที่ไหนก็ให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ จะไปฝากเงินก็ให้ดอกเบี้ยน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์หรือว่าเป็น asset ที่น่าจะให้ผลตอบแทนดีต่อเนื่องในช่วงปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ ปีนี้ก็บวกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้ว่าเป็นสินทรัพย์แถวหน้าเบอร์หนึ่งของ asset ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มเข้ามาสะสมทองเนี่ยจะเป็นโอกาสในการช่วยเหลือเราในยามเกิดวิกฤตในอนาคต ถ้าเราเริ่มเก็บออมตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แล้วยิ่งมีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นต่อได้ด้วยนะคะ แนะนำเริ่มเข้ามาลงทุนเลยค่ะ ขั้นต่ำเพียง สิบ บาทเท่านั้นกับ YLG นะคะ ใช้เงินเพียง สิบ บาท ก็สามารถออมทองกับ YLG ได้แล้ว เพียงเปิดบัญชีนะคะที่ วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม นะคะ เปิดได้ง่ายมากๆค่ะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์กรอกข้อมูลนะคะ ใช้เอกสารเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ใครสนใจสอบถามมาทาง inbox ของเพจ YLG Bullion ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ให้แนะนำให้ข้อมูลไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็แนะนำมาประมาณนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเทรดทองในคืนนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ